แต่จากนี้ไปเมื่อรู้ข้อมูลแล้ว
ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมเด็กๆนะคะที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะที่บ้านแกลด้าจังหวัดลพบุรีนะคะ เข้ามาในในในสถานที่แห่งนี้นะคะเราก็สัมผัสได้นะคะถึง เอ่อความมีมิตรภาพที่ดีอะนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรามาเห็น เอ่อความเป็นอยู่ของน้องๆซึ่งคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะคะเพราะว่าเรามีภาพเปรียบเทียบอะค่ะตั้งแต่น้องๆเข้ามาอยู่ใหม่ๆตั้งแต่วันแรกนะคะแล้วก็ผ่านไปกี่เดือนกี่ปีเนี้ยค่ะก็ก็มีการนำภาพมาเปรียบเทียบแล้วก็คุณภาพชีวิตการอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะมีการสัมภาษณ์น้องๆนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์แคปซูลนะคะที่ทางบริษัท APCO นำมาให้ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะที่เราจะได้มาแบ่งปันแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆกันนะคะถ้าเกิดใครนะคะสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะก็สอบถามได้นะคะตามหมายเลขดังนี้นะคะก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า หก สี่ สี่ เจ็ด ค่ะ